ครับงานเพลงต่อไปนี้นะครับเราจะขออนุญาตนำเสนองานเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณครับงานเพลงเพลงนี้มีชื่อว่าชีวิตในธรรมนักร้องหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้มาเพื่อทดแทนเขามาเพื่อเติมเต็มและสานต่องานเพลงของผู้ที่พวกเราเรียกกันว่าพ่อนะครับงานเพลงเพลงนี้นะครับถ่ายทอดโดยมนต์บารแมนสอนสุพรรณครับชีวิตไอ้ธรรมครับ
ไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้ทาม บ้านในสลัม หนังนั้นมันไม่ กลับมา ทิ้งคอยหนักหนาว บ้านเช่าที่แพงหนักหนา หนีจากเมืองฟ้า ที่คนเขาว่า เจริญ ซอยนี้ไม่มีคนชื่อไอ้ทาม ชาย